อันนี้พี่ไม่เห็นว่าเป็นจากผู้หญิงคนนั้น
ใช่
กรรมนี้เกิดจากอาถรรพ์และเกิดจากกรรมที่ทำใส่พ่อจากคนใกล้ชิด คนสนิทคนใกล้ตัวคุณพ่อหนูต้องบอกตามตรงว่าการโดนของเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยมีอาการทางจิตเภทได้
วันก็เปิดไปฟังเมื่อวัน ครับ
นะคะ ไม่ได้บอกว่า ทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ที่ส้มเห็นเนี่ยมันมีทั้งสองส่วน
ใช่บางทีพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนแกเป็นมีสองร่างใน
แต่คน
มีสองร่างในคนเดียวกัน
คนเดียว
ก็เอาอย่างนี้ก่อนที่จะเข้ามาสตูเนี้ยตอนที่นั่งอยู่ห้องแต่งตัวกันแล้วบีฟงานกันอยู่เนี่ยค่ะ ก็ ขณะที่ส้มฟังพี่โปรดิวเซอร์บีฟ มีผู้หญิงคือตอนแรกเริ่มได้กลิ่นก่อนได้กลิ่นแบบ ได้กลิ่นเหม็นเนาะแล้วก็สักพักหนึ่งมันก็เป็นกลิ่นเหม็นแบบเหม็นคาวเหม็นสาบอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับแบบเหม็นศพนะแล้วก็สักพักหนึ่งได้ยินผู้หญิงอะค่ะ
หนังเหลือง
พูดบอกว่ามึงอย่าไปยุ่งมึงอย่าไปยุ่งกับมันนะมึงอย่าไปช่วยมันนะ มึงอย่าไปช่วย
อุ้ยแม่
เออ
มันนะ
ขนลุก
เหมือนกันเลย
ทำอุ้ยทำ
อ๋อแสดงว่า
เหมือน
ขนลุก
พี่
กับใคร
มาก
กุลกับคุณแม่ก็เคย
คะ
อุ้ยขนลุกมากเลยค่ะคุณสมอันนี้
ได้ยินเหรอครับ
โอ้ยพี่ก็ขนลุกทั้งตัวเลย
ว้าย
จริงเหรอ
มันมีหมอคนนึง
หมอกับคนที่บ้านน่ะเขาบอกว่าครูเขาไม่ถึงเขาไม่กล้ามาทำให้
ที่ว่าอุ้ยขนลุก พี
อ๋อ่
โทรไปเชิญเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาก็จะบ่ายเบี่ยงพี่ตลอดว่า
ครับ
ร่างเขาตอนนี้ร่างเขาไม่พร้อมที่จะมาแต่เขาบอกว่า
หลังเขาไม่พร้อม
ตอนนี้บ้านเราเนี่ยคือสาหัสมากเขาฟังจากน้ำเสียงของพี่แล้วนะคือเขาบอกว่าฟังเสียงคุณก็รู้แล้วว่าคุณอะสาหัสมากแล้ว
ครับ
ค่ะ
พี่โทรไปปรึกษาเขาจะทำยังไงตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมบอกตรงคือเขายืนยันคำเดียวคือเขายังไม่พร้อมที่จะมา
เขาจะไม่มา
มา
ใช่ค่ะเหมือนแบบว่า
เขาจะไม่มา
คือต้อง
ก็บ่าย
ครูเขาไม่
บอกก่อนนะฮะ
เบี่ยง
ถึงเพราะว่าของแรงมากเขาทักมาเหมือนคุณสมเลย
จ้ะ
ผู้หญิงเขาอะร้องไห้สะอึกสะอื้นกับหนูมากเลยว่าไปช่วยมันทำไม
อืม
ไปช่วยมันทำไม
เหมือนเขาพูดเหมือนเขาโกรธแค้นพ่อมากเลยเนาะ
เขาเหมือนพอเขา ทำงานเนี้ยไม่สำเร็จอะเขาคือคนที่โดนไง
โดน
เขาก็จะ
ก็
โดน
โดน
คือเหมือน
กระทำจากฝ่ายนั้น
จากอวิชชาคนที่เล่นใส่เขาอะค่ะ
อ่า
เราก็ไม่อยากไม่นี่เนาะก็คือเราก็ถูกพอแรงอ่ะ
คือใช้คำว่าเราไม่ขอสร้างเวรสร้างกรรมกับใคร
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าเราขอที่จะใช้พุทธคุณเนี่ยเข้ามาขจัดปัดเป่าขัดล้างไอ้ตัวอวิชชาเหล่านี้ดีกว่าค่ะ
ครับ อ๋อคือต้องบอกก่อนนะครับว่านอกจากที่ว่า พี่กุลกับแม่แป๋วเนี่ยพาคุณพ่อประกอบไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
อ่ะ
ยังไปตามสำนักต่างๆที่ไหนดีที่ไหนเด็ดที่ไหนที่ว่ามีชื่อเสียงพี่กุลพาไปหมดเลย
สำนักร่างทรงมีไปที่ไหนบ้างคะที่แรกเห็นว่ามีอะไรนะ
พ่อปู่ผีปู่ย่าคือยังไงฮะ
ผีปู่ย่า อะไรอ่ะ
อันนี้คือจะเป็นหมอพราหมณ์เขาร่างทรง
หมอพราหมณ์หมอพราหมณ์
เป็นพราหมณ์
เป็นหมอ ใช่ค่ะขาว
ผู้หญิงผู้ชาย
คุณชายครับ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเป็นพราหมณ์
เขาจะมวยผมยาวนะคะเนาะแล้วมวยผมแล้วก็ใส่ชุดขาวทั้งชุด
อ่าครับ
แล้วเขาทำยังไงบ้างพี่
เขาทักว่าถูกเจ้านาก็ให้ไปตั้งศาล
ถูกเจ้านาทำ
ใช่ค่ะ
เจ้านาในที่นี้ต้องบอกก่อนว่าก็คือเหมือนกับเจ้าที่ประจำนา
เจ้านานี่คือ อ๋
อ๋อครับ
ซึ่งเวลาที่มีเทศกาลต่างๆเนี่ย
อ
ช่วงเก็บเกี่ยวช่วงอะไรก็ตามเนาะพี่เนาะเขาก็จะมีการไหว้เจ้า
ใช่ใช่
ไหว้ใช่เป็นไหว้
นากัน
แต่ก่อนก็ไปเลี้ยงทุกปี
เป็นศาลเล็ก
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับ
คนละอันกับพระแม่โพธิ์ศพนะคะ
ๆอ่า
ยายก็ จะตั้งศาลพระภูมิ
ครับ
ศาลเจ้าที่เนาะ
ศาลเจ้าที่
ศาลเจ้าที่เพียงตาใช่ไหมค่ะ
ศาลเจ้าที่ ใช่ค่ะก็ไปไหว้กนาแล้วก็เลี้ยงดูทุกปี
ครับ
ยายจะเลี้ยงดู4 ปีติดกัน
4 ปีติดกัน
อาการพ่อก็เหมือน
เหมือน
เหมือน
เดิม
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 จ้ะก็ไม่มีก็คือเลี้ยงทุกปีทุกปีก็เหมือนเดิม
เรื่อง4 ปีติดกันพอไม่อาการไม่ดีก็เลิก
แถมจะอาการหนักก้ว่าเก่าอีก
จะ
หนักกว่าเก่า
หนักกว่าเก่าเลยเหรอฮะ
จ้ะ
หนักกว่าเก่ายังไงพี่คุณเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เหมือนอาการไม่ดีขึ้นก็คือใช่
ก็คือโวยวาย
โอ้โวยวายอาละวาดอะไรเนี่ยแต่ก็ฉันนี่ไม่ถูกตาเลยน่ะ
ค่ะก็ ใช่
เมื่อกี้เห็นเหมือนพี่กุลหยิบกระดาษออกมาเป็นเหมือนสถาน
เออคืออะไรอะคะ
มีหลายหมอมากเลยค่ะที่ไป
ที่ที่พี่กุลไปอ๋อ
โอ้
ทำมา
โอ้
ได้ไหมคะ
7-8 อาจารย์ที่นับได้ที่นับไม่ได้อีกก็มีอีกเยอะที่จำได้นะคะนี่ได้ 7 หมอ
ที่ลืมที่ จำไม่ได้
อันนี้คือจดมาทั้งหมดที่ไปทำมาใช่ไหมครับ
ที่ยังไม่ที่นึกไม่ได้ก็มีอีกนะคะเนี่ย
อ๋อที่นี่ไม่ได้ก็มีใช่ไหม
ถึง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเยอะมาก
ขั้น ต้องจดเลยอะ
ใช่ค่ะ
นี่แค่คร่าวๆนะครับ
ครับ
7-8 ที่อยู่ในกระดาษแผ่นหนึ่งนี่แค่คร่าวๆนะแล้วทุกท่านคิดดู
ค่ะ ที่ยังนึกไม่ได้อีกก็เยอะนะคะ
คือ
30 ปีอ่ะ
38 ปี
38 ปีอ่ะ
อันนี้คือทุกที่ที่ไปทำมาคือเป็นยังไงครับ
ก็จะเชิญเข้ามาทำที่บ้านบ้างไปหาเขาที่สำนักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจอมาแล้ว แล้วเป็นไงครับพอทำไปแล้วอาการดีขึ้นไหมครับ
ก
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
หรือว่า
็ไม่เห็นมีอาจารย์ไหนที่จะว่า
อ๋อ อ๋อไม่ว่า
ไอ้นี่เลยค่ะค่ะมีที่ว่าเชิญมาเป็นพระเนาะ
พระครับ
ก็จะมาทำพิธีให้อาบน้ำมนต์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำมันเป่าให้น้ำมันเป่าไฟพ่นไฟ
อ๋อครับ
อ๋ออันนี้ที่ว่าพิธีที่ว่าเป่าไฟไล่ผีใช่ไหม
พ่นไฟ
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะเหมือนปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
เขาจะมีคาถาของเขา
ยังไง
มีคาถา
เนาะแต่เขาเป็นพระนะคะมาในเป็นพระ
มีการตองมีการตองทางการ
อันนี้มาจากมหาสารคาม
มี
มหาสารคาม
คือ
การตองทางการแล้วก็
ผม
ก้านตองก็คือหยวกกล้วย
กระเป๋า
ผมผ้าไป
ใบตอง
ขม้า
ใบตองคือ
ใบตอง
ผมผ้าขม้า
ใบตอง
เอาใบ
ใบตอง
คลุมหัว
ออกเอาเหลือแต่ก้านไว้อ๋อครับ
จ้ะเอาทางการจ้ะ
ก้านตอง
ใบตองทางการคือ
เอาทั้งก้านเลยเหรอ
อ๋อใบตองทางก้าน
ใช่ค่ะแล้วก็เขาทำพิธีปลุกเสกอะไรของเขาแล้วก็มีน้ำมันแล้วก็เป่าคือไฟนี่จะพุ่งออกมาอย่างนี้เลยค่ะก็พุ่งออกให้พ่อเนี่ยจะ
พุ่งมาหาคนป่วย
ใช่
อ๋อครับ
อ๋อ
พุ่งมาเป็นวาเลยเนาะแม่เนาะที่ไฟที่ออกมาที่เขาเป่ามาเนี่ยค่ะ
จ้ะ
อืม
แล้วเขาไม่เป่าให้ทีเดียวเขาจะให้มานั่งหน้าบ้านเหยียดขานั่งเหยียดขานั่งกับพื้น
ครับครับ
อืม
แล้วเขาจะพูดคาถาของเขาแล้วเขาก็จะเป่าปัดเป่าออกให้
อืม
งั้นนี่อีกหมอที่เป่าไฟเป็นพระเนาะ แล้วอีกหมอนึง
ครับ
อีกหมอหนึ่งที่ว่าปัดเป่าโดยน้ำมนต์
ก็จะมีทั้งอาบน้ำมนต์
ระหว่าง
ครับ
แล้วก็ให้กินน้ำมนต์คือให้
ครับ
เลยทำให้อ้วกด้วย
กินน้ำมนต์แล้วให้
ทำให้อ้วก
ทำให้
อ้วก
ด้วย
อ้วกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือว่าไปหาหมอแบบเขาเรียกว่าแก้คุณไสยอะไรทุกอย่างก็คือเสียตังค์ไปหมดเกือบหมดตัวแล้วใช่ไหม
เสียทุกหมอที่ไปทำมาเนี่ยค่ะ
ก็เสียทุกหมอที่ไป
ที่ว่าเหมือนหลอกเงินไปเยอะที่สุดเลยอ่ะ30,000เนี่ย
30,000 กว่า
ค่ะ
ยังไงพี่เล่าเคสนี้ให้ฟังหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาไขปมคุณพ่อกันต่อใช่
ครับ เดี๋ยวค่อยมาขี้กันต่อ
เป็นผู้หญิงแต่เขาบวชเป็นพระเป็น
เออ เดี๋ยวค่อยพูด
ก็คือเป็นภิกษุณี
ภิกษุณีค่ะ แล้วเขาก็
ลูกสวยของวันนี้ไง
พิสุนีนี่คือยังไง
ขอเบอร์โทร
ภิกษุณีก็คือเหมือนพระสงฆ์เลยค่ะแต่ถือศีลมากกว่าพระสงฆ์
แต่เขาไม่ได้อยู่วัดนะคะเขาจะอยู่บ้านเขาเป็นสำนักเขาเปิดสำนัก
อ่ะ
ลองสำนัก
โอ้โหเปิดสำนักด้วยอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ก็คือ แต่เขามาในร่างของพระแต่เป็นผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้หญิง
ค่ะ
นุ่งห่มผ้าเหลืองเลยนะคะเนาะทางแต่ผมก็ไม่มี
อืม ในส่วนของภิกษุณีท่านเนี้ยเขาหลอกเรายังไงคะเห็นว่าเสียทั้งดาบเสียทั้งเงิน
เขาจะพูดมีการรักการพูดที่ให้เราเสียเงินนะเนาะ
ครับ
ยังไงพี่
อ่าครับ
แล้วเขาที่พี่ไปสำนักเขาวันนั้นน่ะเขาก็บอกเขาก็ทักชื่อปู่ย่าเราถูกด้วยนะ
อืม
ว่าเขาอยากให้ทำบุญทำอะไรคือต้อง
อยากให้ทำบุญให้ปู่ให้ย่า
อยากให้ทำบุญให้ปู่ให้ย่าโดยที่ให้เราน่ะเอาเงินไปไหว้กับเขาแล้วเขาจะไปทำบุญสั่งอนุนสั่งอันนี้ทั้งวัดทั้ง
อืม
ทนุบำรุงทั้งศาสนาอะไรเขาก็พูดหลายอย่างจนที่ว่าเชื่อกันทางบ้าน
อืม อืม
โดยเฉพาะสามีพี่น่ะปกติแกไม่เคยจะเชื่ออะไร
มาถึงว่า แจกกันตังคนละร้อยละร้อย
ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะเนาะแกยังควักเงินที่ทั้งที่เราก็หาเช้ากินค่ำ
ค่ะ อืม
อยากให้พ่อหายควักเงินให้เขาไป30,000แล้วเขาก็บอกว่าจะเอาไป้ทำอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นให้รับรองพ่อหาย
โอ เขาแล้วเกี่ยวกับดาบที่ศูนย์ให้เขาไปยังไงคะ
แล้วดาบนี่คือเรา
แล้วก็บอกเขาเลย
ก็ลงมาให้เขาดูเขาเลยบอกว่ามันเป็นดาบสมัยสงครามโลก
ครับ
เราเคยแบบว่าใช่ขาคนขาอะไรมามันเปื้อนเลือดมีอาถรรพ์นู่นนี่นั่นอะไรสารพัดที่เขาจะเอ่ยพูดมาเนาะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าจะขอไปทำพิธีอะไรที่แบบว่าให้มันแก้อาถรรพ์ให้พ่อ
อ๋อ
เพราะว่าอยู่ไปเนี่ยคือก็จะคือจะรังควานพ่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือมันก็เกี่ยวโยงกันเขาก็ดึงมาพูดหมดเลยนะคุณสมไอเราก็เลย
อืม
เรามีถูกอยู่แล้วเนาะจริงก็พูดงี้เหมือนแบบว่าใจฟูขึ้นมาแล้วว่าเราพ่อเราต้องหาย
เหมือนมัน
อ่า
ยอมจ่ายเงินไปทั้งที่เราไม่มีเงินกันเนาะให้เขาไปก่อนเขาบอกว่าเงินเขาไม่ได้เอาไปไหน
อืม
เขาเห็นพี่ชายเนาะตอนนั้นเนาะพี่ชายเธอนี่น่ะลำบากมากเลยเดี๋ยวฉันจะเจียดไปให้พี่ชายเธอเงิน30,000เนี่ยเธอไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปหายไปไหนฉันจะเจียดให้พี่ชายเธอพี่ชายก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบเห็นแก่เงินอะไรขนาดนั้นเนาะเขาบอกโอ๊ยไม่ได้เอาว่ะถ้าทุกวันนี้
ครับ
ก็ยังไม่ได้เงินตรงนั้น
อืม
แล้วก็เขาก็เจอจับไปแล้ว
เจอจับหมายถึงโดนจับ
โดนตำรวจจับไปแล้ว
ข้อหาฉ้อโกง
โทษฐานหลอกลวงประชาชน
อ๋อ
โอ
นี่แหละครับ
้
ที่ล่าสุดเขาก็ออกข่าวมาด้วยเนาะแม่เนาะว่าเรายังเอ้าหลวงตาที่เราเคารพนับถือ
นี่แหละครับ
อืม
แล้วตัวดาบอะครับเราได้คืนยังครับ
ไม่ได้คืนค่ะติดต่อไปทางสถานีเขาบอกว่าไม่รู้ไปทางไหนแล้วเรื่องเงินที่30,000เราก็ไม่ได้คืนไม่มีใครได้คืนสักคนเลยน้องสาวของสามีก็เจอไปประมาณ20,000กว่า
ไม่ได้ขึ้น
โอ้โห
โบ
จ้ะ ก็โดนกันทั่วหน้า
ว่าเอาดาบไปทำว่าจะให้หายไม่ก็ไม่เห็นหายก็อย่างเดิม
แล้วดาบอันนั้นคือเกิดมาพี่ก็เห็นเลยแล้วพ่อเกิดมาพ่อก็เห็นเลยแล้วเขาเอาไปทางไหนเราก็ไม่รู้แล้ว
อืม ไม่เป็นไรเผื่อสักวันหนึ่งมันจะกลับไปหา
ก็
อ่า
เจ้าของมันเนาะ
ใช่ใช่
นั่นเลยจ้ะ หมอไหนที่บริเวณนั่นว่าดีก็พาไป
ก็ไปหมด
จ้ะ
ไปทุกที่แล้ว
ไปทุกที่
อ่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V+ คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V+ คอลลาเจน
สภาวะของคุณพ่อตอนเนี้ย สิ่งที่คุณพ่อโดนในเรื่องของคุณไสย นะคะไม่มีหมอใดคาถาใด จะเอา มนต์เนี้ยออกจากคุณพ่อได้เนื่องจากว่าถ้าเป็นสมัยโดนแรกๆเมื่อก่อนมันอาจจะทำได้ค่ะแม่
นี่มันสะสมมานานแล้วเนาะ
มันสะสมใช่มันสะสมมานานแล้ว
ถูกมาสะสมมานานแล้วสะสมแบบไหนรู้ไหมสะสมแบบที่ พอพี่ไปเจอหมอผีไปเจอคนทรงที่เอาเขามาทำพิธีกับพ่อทีหนึ่งทุกครั้งที่ทำพิธีอะค่ะมันจะมีในเรื่องของสภาวะจิตพ่อ สภาวะจิตกับสุขภาพจิตแยกกันนะ
เออ
แยกกันนะสภาวะจิตคือจิตที่ฝึกสมาธิได้เข้าฌานได้อย่างถึงนู่นนี่นั่นแต่สุขภาพจิตคืออาการจิตเภทหรืออะไรต่างๆถูกต้องไหมคะ
ครับ อ่า ครับ
เราไปซ้ำเติมตรงนั้นอะเราไปเปิดประตูบ้านต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญอะ
เขา
อ๋อค่ะ
เต็มไปหมดอะ
เพราะว่าเรารักษามาหลายหมอเหลือเกิน
ถูกเพราะฉะนั้นมันก็เลยซ้ำๆๆๆไปที่พ่อจนสุขภาพจิตพ่อก็แย่สภาวะจิตพ่อก็เปราะบาง
มัน
จากที่มันเคยพี่นึกถึงฟองน้ำที่มันอุ้มน้ำได้ดีๆอ่ะ แล้วเราไป เอาส้อมเอามีดไปแทงแทงมันซ้ำๆๆจนมันพรุนไปหมดแล้วมันก็อุ้มน้ำได้ไม่ดีเหมือนเดิม
จ้ะ
อันนี้คือสภาวะจิตพ่อที่เป็นตอนนี้เพราะฉะนั้นส้มถึงบอกว่าเร่งด่วนที่สุดคือเลิกหาหมอแบบนอกสำนักอะค่ะ
นอกสำนักอ่า
นอกระบบแบบนั้นอะเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มแรงกระแทกที่ทางคุณไสยอวิชชาเขาเข้ามาซ้ำเติมส้มถามอีกคำหนึ่งย้ำอีกคำหนึ่งคิดดีๆมีศัตรูหรือมีใครที่ผิดใจกันอยู่บ้างไหม
ครับ
พ่อน่ะแกไม่เคยคิดอะไรกับใครนะอันนี้พี่บอกตรง
ไม่สนใจว่าเราคิดอะไรกับใครหรือเปล่า
ครับ
ๆแต่ว่า
สนใจว่าคนอื่นคิดไงกับเรา
ผมวันพุธ
ใช่
แต่คนอื่นนี่ก็ไม่แน่ใจเนาะ
คนอื่นน่ะเขาเราก็ไม่อยากจะคิดว่าเขาคิดดีกับเราไหมแต่ว่าในความรู้สึกพี่น่ะเหมือนเขาไม่ได้หวังดีกับบ้านพี่เลยนะ
คืออย่างนี้ที่ส้มถามเนี่ยเพราะว่าส้มเนี่ย โอเคเริ่มเห็นวิธีการตัดรอนเส้นทางกรรมหรือวิบากกรรมที่พ่อต้องเจอแล้วแต่ว่าคงจะช่วย
อืม
100% ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ต้องพูดตรงๆนะคะเพราะว่ามันเป็นวิบากกรรมที่พ่อจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวพ่อเองแต่มันเป็นวิบากกรรมที่ติดตามมาจาก
ครับ ครับ
กรรมในอดีตชาติและมันมีมวลสารที่เขาทำใส่จริงๆแช่งชักหักกระดูก
ค่ะ
ซึ่งเป็นการแช่งมันเป็นการแช่งโดยการเล่นคุณไสยใส่
ใช่ อืม
แล้วมันเป็นคุณไสยที่ของดำ
ครับ
ใช้ พ่อได้กลิ่นไม่แปลกใช้ซากศพเน่าเปื่อยซึ่งจะบอกว่า ผีปู่ย่าตายายเนี่ยสะสางคดีนี้ไม่ได้
อืม
ช่วยอะไรไม่ได้
อืม
แต่ส้มเอาเป็นว่าส้มบอกแล้วกันว่าไอ้ประเด็นที่เป็นผู้หญิงว่าทำใส่ไหมที่ไปขอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีแช่งแต่เขาไม่ได้ทำ
ไม่ทำ เขาไม่ทำหรอก
แต่คนทำเนี่ยมันมีมูลเหตุหรือสาเหตุมาจากความขุ่นเคืองแค้นเคืองเกี่ยวกับ
อาจจะ ผิดใจกันมาเมื่อก่อน
ผิดใจใช
เฮ้ย่เหมือนแบบมีอะไรไม่ลงรอยกันหรือเปล่าหรือ
ก็เอาเป็นว่าเราส้มขออนุญาตในฐานะที่ส้มเป็นคนอื่นส้มจะไม่ฟันธงว่าคือใครละกันเพื่อไม่ให้เกิดเป็นประเด็นเปราะบางนะคะเขา
อ่าครับ ใช่ใช่ใช่ เป็นปัญหาอ่า
ดันรู้วิถีชีวิตคุณพ่อ ว่าพ่อจะต้องไปไหนเวลาไหนเพราะของพวกนี้มันจะต้องทำเวลาที่คนคนนั้นอยู่คนเดียว
อ๋อ
แล้วหนูอยากถามพ่อว่าวันที่พ่อไปนอนท
น่า
ี่นา
ที่นา
ครับ
ที่พ่อไปเฝ้าคืนนั้นน่ะที่เป็นอาการน่ะมีใครมาเรียกหรือพ่อรู้สึกร้อนอบอ้าวหรือมีหรือรู้สึกลมวูบใส่ไหม
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีวูบไม่มีลมไม่มีฝนไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ
บางทีเวลามันนานบางทีแกอาจจะลืม
เขาอาจจะลืมใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้เขา ไหนจะโรคจิตเวชไหนจะโรคชรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยที่จะช่วยได้เนี่ยหนูขอให้เลิกหาหมอทุกอย่างทุกวิธีก่อน ให้เลิกหาของพวกนี้ก่อน
จ้ะ
ถ้าเรายังวิ่งหาอยู่ คนคนนี้แหละคือคนรับกรรมคนเดียวเลยแล้วเราก็คือคนที่แบกไปเขาเรียกว่าอะไรพ่วงไปกับเขาด้วยเพราะฉะนั้นเลิกหาก่อนค่ะการหาหรือการแสวงหาในสิ่งที่มันเป็นศาสตร์ความเชื่อเนี่ย
จ้ะ
90% โดนหลอก
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ส้มแนะนำพี่กุลละกันกับแม่แป๋วว่า
จ้ะ
ทุกๆวันโกนทุกๆวันพระ อาหารการกินที่หลับที่นอนอะไรอย่างเงี้ยของพ่อให้จัดให้เขาใหม่ ที่นอนให้ปัดใหม่เปลี่ยนผ้าปูใหม่ปัดฝุ่นใหม่พลิกหมอนใหม่เพื่อที่จะเป็นการปัดเป่าหรือ ไม่เป็นการเปิดโอกาสให้เขาเติมได้และหนูมีคำถามด้วยจะถามคุณพ่อเคยบวชไหมคะ
งั้น ที่คุยวันนี้ก็ลูก ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ส้มเห็นเนี่ย คือถ้าจะสิ่งที่ผู้หญิงคนที่มาห้ามส้มไม่ให้ยุ่งอ่ะแล้วเขาคงยอมอ่ะด้วยจมอยู่กับกองทุกข์มานานอ่ะเขาก็คงอยากหายอยากปลดทุกข์ของเขาเหมือนกันเพราะเขาก็โดนใช้งานมาอีกทีนึง
ครับ
เขาก็แบบ ส่งสัญญาณมานิดนึงว่าให้คุณพ่อบวชสิ แต่ด้วยอาการทางโรคทางจิตเวชเนี่ยคุณพ่อไม่สามารถบวชได้ถูกต้องไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางแก้อีกทางหนึ่งที่หนูพลิกสถานการณ์ให้ ขออนุญาตเลยก็คือคุณพ่อจะต้องมีการเป็นโยมอุปถาก ฝากตัวเป็นโยมอุปถากต่อพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันเนี้ยไม่เอาพระที่มีวิชาคุณไสยเล่นอะไรพวกนี้นะเอาพระที่ปฏิบัติจริงๆจะเป็นสายธรรมยุทธ์สายวัดป่าสายอะไรอันเนี้ยเอาลองดู
อ๋อ ก็แกก็เคยคิดอยากจะบวชแต่ว่าเราเห็นด้วยอาการที่แบบนี้เราก็จะ
แต่เขาเป็นพระเขาไปรับยาหลายคนครับโรงพยาบาล
อ๋อ
รับยาได้แต่ว่าพ่อจะใช้กิจวัตรประจำวันที่เป็นพระอย่างเดินบิณฑบาตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ไม่ได้ไงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
ก็ต้องลองค่ะค่อยๆขยับไปใกล้คำว่าพระคือเริ่มจากการเป็นโยมอุปถากก่อนทุกวันพระนะพ่อนะทุกวันโกนทุกวันพระพ่อไปนอนวัดเลย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นไปได้ไปนอนวัดอยู่กับหลวงตาเลยอยู่กับหลวงพ่อเลย
พระอานนท์ไง
แล้วก็เอาหลวงพ่อที่มีเมตตาสูงๆเพราะว่าพระที่มีเมตตาสูงแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วเนี่ย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ไม่ยุ่งกับมนต์ไสยอาคมไม่ยุ่งกับมนต์ดำคุณไสยอาคม
ใช่
สายดำ
อะไรพวกเนี้ย มัน แน่นอนว่ามันเป็นศาสตร์ที่ไม่เกี่ยวกับพระและไม่ควรเกี่ยวกับพระตั้งแต่แรก
ครับ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเลือกพระที่สะอาดและบริสุทธิ์ด้วยการกระทำนะคะ
จ้ะ
ติดก็ตรงที่เคยอยากคิดนะว่าจะพาพ่อไปบวชแต่ว่า ไอเราน่ะภาระไหนลูกจะเรียนเวลาที่เราไปอยู่ตรงนี้แล้วเวลาทำมาหากินเอาเงินทองให้ลูกเรียนเราก็
ครับครับครับ
ต้องแบ่งเวลาแบบ
มันต้องเจียดเวลาให้ดีครับ
ก็คิด ใช่ค่ะก็คิดเยอะเรื่องทำมาหากินอีก
ครับ นะครับพี่กุล
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าฝากกับหลวงตาแต่ไม่ใช่เอาไปเป็นภาระหลวง
ลองทำที่พี่ส้มบอก อ่า
นั่
ตาไม่ใช่นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
นแหละที่พี่คิดที่พี่คิดนักมากพี่กลัวจะไป
เรา
อ่า
เป็น
อย่างนี้สิเราก็ สมมติวันพระหรือวันโกนเราลองให้พ่อไปอยู่สักครั้งหนึ่งสักพระหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยาแกน่ะคุณสมจะมีกินแบบ ตอนเช้า ตอนเย็นก่อนนอนคือมีแต่
ค่ะ แล้วพ่อกินเองได้ไหมทุกวันนี้
ไม่ได้แล้วค่ะบางทีกินแล้วก็ยังว่าไม่ได้กินบางทียังไม่ได้กินก็ว่ากินแล้วเนี่ยคือพี่ต้องเป็นคนจัดให้ตลอด
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นก็อย่างนี้เริ่มจากถือศีลอยู่ที่บ้านแต่การถือศีลไม่ใช่การปลีกวิเวก
อืม
ถือศีลน่ะไม่ใช่อยู่คนเดียวนะพ่อนะ
ครับ
ถือศีลคือพ่ออาราธนาศีลห้าเนาะแล้วพ่อก็โทรคุยกับพระอาจารย์ก็ได้หรือจะไป ทำบุญไปเยี่ยมหาท่านแล้วก็ยังไม่ต้องค้างแล้วก็กลับบ้าน
ไปอย่างนี้ผมก็ไปหาครับผมก็
แกก็พยายามชวนพี่ไปเพราะว่าแกเป็นคนจิตใจค่อนข้างจะแบบธรรมะเยอะ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็ติดตรงที่ว่าตรงทำมาหากินประมาณนั้น
ไปอย่างนี้ต้องไปวัดนะผมพาหลวงพ่อนนท์
แกจะชวนไปตลอดวันพระนี่ไปวัดแม่นางแต่เราก็พ่อต้องทำมาหากินเด็กก็คือถ้าไม่ทำมาหากินจะเอาค่าน้ำค่าไฟจากไหนมาเราก็ติดตรงนี้อีกเนาะไหนลูกจะเรียนไหนจะ
ครับครับ ครับ
งวดรถไหนจะอะไรสารพัด
เราทำอาชีพอะไรคะ
เมื่อก่อนนะพี่เป็นพนักงานบริษัท
แล้ว
ฮะ
โดยก่อนที่พ่อป่วยบ่อย
ตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ออกมาเป็นแม่ค้า
ขายอะไร
ก็คือขายของชำ
วันที่1กับวันที่2เนี้ยต้องทำงานไหมในวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษาเนี้ยต้องทำงานไหม
ก็คนงานเขายุดเนี่ยคืองานพี่เพราะว่า
สักวันหนึ่ง
เขา
สักวันหนึ่งวันที่1เนี่ยพาพ่อไปได้ไหม
พี่ก็จะ พาไปตั้งวันหนึ่งวันพระทุกวันพระพี่ก็เคยคิดนะว่าจะพาไปทุกวันพระอะไรอย่างเงี้ย
พาไปวันพระแค่ตอนเช้าก็ได้
อ๋อ
ไม่ต้องไปนั่งอยู่ด้วยกับเป็นเพื่อนเขาทั้งวันก็ได้ให้เขาลองอยู่เองกินยาเสร็จปุ๊บพอถึงตอนเที่ยงเอายาไปให้
เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ต้องมีคนพยุง
ยาต้องเที่ยงไม่มีหรอก
คือเขาไม่สามารถที่จะเดินด้วยตัวเองได้
ถ้างั้นลองเอาเขาไป นั่งสนทนาธรรมสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกลับบ้าน
แล้วก็ ไปอยู่กับหลวงตาน่ะเนาะ
ลองเพิ่มไปทีละนิดสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกลับบ้านสักชั่วโมงครึ่งแล้วกลับบ้านสัก2 ชั่วโมงแล้วกลับบ้านค่อยๆให้เขาเรียนรู้ค่ะ
อืม
จะมีหลวงตาองค์ที่หลวงตาพระอานนท์นะพ่อเนาะ
แต่ท่านไม่ได้แบบว่ามีคาถามีปลุกเสกอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
คือสายปฏิบัติธรรม
ไม่มีอะไรเลย
สายปฏิบัติเลย
ล้วนธรรมยุทธ์อาจารย์วัดป่า
แกสายพระธรรมยุทธ์ค่ะ
อ่า
ธรรมยุทธ์ใช่ครับอาจารย์วัดป่าเป็นธรรมยุทธ์
ก็คือแบบฉันมือเดียว
ฉันเข้าเวลาเดียว
อ่านั่นแหละครับธรรมยุทธ์ใช่ครับ
นั่นแหละวัดป่า
แล้วก็เจด้วยแต่ฉัน
ใช่ค่ะ
ฉันเจด้วย
เจ
ฉันเจด้วย
เอาใจบวชไปก่อนแล้วกายเราค่อยว่ากันแล้วพ่อรู้อยู่แล้วว่าตัวพ่อเองอะอยู่ในการบวชตรงนั้นน่ะได้แล้วก็ที่สำคัญเลยอะพ่อ ถ้ามันจะมีอะไรที่มันเข้ามาเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นอะไรพ่อไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่าถ้าพ่อยิ่งสนใจพ่อยิ่งไป เหมือนพ่อไปให้เกียรติผีสางที่มันมาทำลายพ่ออะพ่อไม่ต้องให้เกียรติมันเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะแล้วเดี๋ยวรับรองค่ะว่าอาการทางคุณไสยใช้คำว่าทางคุณไสยเนาะอวิชชามันจะค่อยๆเบาบางลงไปเจือจางลงไปแต่ต้องใช้เวลาแล้วก็ตัวของคุณพ่อเองเนี่ยหนูจะไม่พูดว่าจะหายเพราะมันไม่หาย
มันนานแล้ว
หนูพูดตรงๆนะ
ไม่หายครับไม่หาย
ใช่ค่ะ
แต่มันจะดีขึ้นนะพ่อ
ผมว่าไม่หายหรอกที่ถ้าบวชถึงจะหาย
แต่พ่อจะดีขึ้นนะพ่อนะพ่อต้องดีขึ้นจนวันหนึ่งพ่อบวชเองได้นะพ่อสัญญากับหนูนะ
ครับ ครับ
แน่สัญญากันแล้ว
รับปากแล้วคุณพ่อรับปากแล้ว
รับปากแล้ว
พี่กุลก็ทำตามที่พี่ส้มบอกแล้วก็อัปเดตกับทางทีมงานเราจะได้ดูกันว่าเป็นยังไงดีขึ้นบ้างไหมอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อืม ใช่ พอก็อยากให้คุณพ่อเนี่ยอาการดีขึ้น
ใช่วันนี้ฉันก็ต้องขอบคุณพี่กูลพ่อประกอบแล้วก็แม่แป๋วมากเลยนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณ นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ค่ะ
มากมากครับ
มากครับ
ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ครับขอบคุณ
ครับผมสาธุ
สาธุค่
ครับ
อยู่ดีมีแห้งนะพอเด้อ
ะ
ครับ
ครับผมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
EP หน้าพวกเราจะพาท่านไปล้วงลี้ลับเรื่องราวเหนือธรรมชาติเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้พวกเราก็ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ